ค่ะวันนี้นะคะก็มีแฟนเพจเนาะมาติดตามใน
ค่ะ
Facebook กันเต็มเลย น่าจะเป็นน้องๆที่มาดูงานเมื่อวานด้วยนะคะ ขอบคุณ แฟนคลับทางแฟนเพจนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณต้นน้ำปรมินทร์นะคะ คุณอาร์ม
คุณอาร์มอมรเทพแห่งสภานะคะก็บอกว่าอยากจะมาหาที่
อมรเทพแห่ง ค่ะ
NBT ภูเก็ตบ้างจังค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็มีคุณณัฐกิจนะคะ คุณมีน คุณโสพลนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็ทักทายทาง Facebook Fanpage กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามากันที่ข่าวถัดไปค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะนำทีมตรวจสอบสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่อาจส่งผลให้เกิดการปล่อยมลพิษหมอกควัน PM 2.5 ค่ะ ตามประกาศของจังหวัดกระบี่ นายอนุวัฒน์โหมดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายสุพงษ์รักศรีทอง อุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองกระบี่และองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยร่วมตรวจสอบสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่อาจส่งผลให้เกิดการปล่อยมลพิษหมอกควัน PM 2.5 ตามประกาศจังหวัดกระบี่ได้แก่บริษัท Unlight and Clean Power จำกัดหมู่ที่ 1 ตำบลสายไทย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ประกอบกิจการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะมูลฝอยขนาด 6.0 เมกะวัตต์
โดยจังหวัดกระบี่นะคะได้มีการประกาศห้ามเผาป่าพื้นที่การเกษตรพื้นที่โล่งและงดกิจกรรมสร้างมลพิษหมอกควัน PM 2.5 ให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดร่วมกับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบโรงงานสถานประกอบการที่อาจส่งผลให้เกิดการปล่อยมลพิษหากมีการฝ่าฝืนหรือสร้างมลพิษเกินกำหนดให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการโรงงานในวันนี้ที่ประชุมก็ได้ให้แนวทางการป้องกันควบคุมการก่อให้เกิดมลพิษหมอกควัน PM 2.5 ในทุกขั้นตอนของการประกอบกิจการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำทั้งจากกระบวนการผลิตหม้อไอน้ำและการขนส่งตลอดจนการสร้างปฏิสัมพันธ์และความเข้าใจให้ประชาชนโดยรอบพื้นที่โรงงานรับทราบเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมการเกิดมลพิษหมอกควัน PM 2.5 ในสถานประกอบการทั้งนี้ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการกำชับให้สถานประกอบการโรงงานประกอบกิจการที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและอยู่ร่วมกันกับชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป